สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop จะพาน้องๆมาใส่สายพานนะครับผมสายพานอ่าแอร์นะครับผมตัวนี้เป็นของไทรทันนะครับผมไทรทันตัวใหม่ปีสิบห้านะครับผม อ่าจะใช้สายพาน อ่าสี่ร่องครับผม ตัวนี้ไม่มีที่ปรับตั้งสายพานนะผมจะใช้เป็น สี่ พี เค แปดหกสาม นะครับผม สี่ พี เค แปดหกสาม นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาใส่กันนะครับผม เราจะใช้ ประแจเบอร์ยี่สิบสองครับผมตัวนี้แซนโตตัดออกนะครับผมจะได้ใช้งานง่ายนะครับผม มา กล้องมาด้านล่าง เห็นไหม แล้วก็ คล้องเข้าไป ใช้เบอร์สิบสองนะครับผมขันที่ มูเล่เพาเข้าเวียง แล้วก็ ดันครับผม เดี๋ยวนะ เราใส่จากด้านบน มันเป็นไง จริงใส่จากด้านล่าง เพราะว่าเราเราจะได้ บังคับมันได้ไง ตอนนี้เรา เราบังคับมันยังไม่ได้ครับผมมันก็เลยไม่เกาะ ถ้าเราบังคับมันได้มันก็จะเกาะ เกาะกับมูเล่ จะต้อง กดไว้ด้วยแล้วก็ หมุนมูเล่ด้วยนะครับผม แบบนี้ อันนี้คือไม่เกาะนะครับผม ถ้ามันเกาะ สายพานจะขึ้นไปด้วย เกาะแล้วสายพานขึ้นไปแล้ว ไปแล้ว จังหวะนี้จะให้ มันคลายนะครับผมถ้ามันคลายสายพานก็จะตก แล้วก็ ดันขึ้นไปอีกอ้าย หลุดซะแล้ว เราต้องประคองไว้อีก ช่วงที่มันเกาะเราต้องประคองไว้ เปลี่ยนท่าไหม มันเกาะแล้วมันก็หลุดนะ ถ้ามันเกาะแล้วมันไม่หลุดแล้วก็ขันไปต่อได้เลย จังหวะที่มันเกาะ เราก็ต้อง อะไรกันเนี่ย จังหวะมันเกาะเราก็ต้องดันมันไว้ด้วย นะครับไม่งั้นมันจะหลุด นั่นแหละ ก็ต้องดันไว้ด้วย นี่ มันก็เกะกะใบพัดด้วยนะ ยังไงเข้าแล้ว โอเค เข้าหมดแล้ว ดูดิตกล่องไหม ข้างบนตกล่องไหม ข้างบนตกล่องไหม
ไม่รู้
ฮะ ไม่รู้ อ่ะ ลบออกดิ เอาเลย